CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ catch five กับรายการ catch five ไอ ที มาพบกับพวกเราสองคนครับ พี่เอก พี่ก๊อฟนะครับ วันนี้จะมาแนะนำอะไรครับเฮีย เพิ่มเติม
ก็จริงๆวันนี้มันมีเรื่องของซัมซุงเหมือนเดิมนะเออแต่จะบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะซัมซุงอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าในเรื่องของที่จะแนะนำนี้คือการแชร์ข้อมูล
อ่า
เอ่อแชร์ข้อมูลแชร์รูปภาพแชร์อะไรเงี้ย ถ้าเป็น iPhone เนี่ยเราส่วนมากเราจะใช้คำว่า AirDrop
อ่า
อ่าเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็น signature iPhone เมื่อก่อนนี้ที่เราบอกอุ้ย
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ทำไมมันแชร์ข้อมูลกันง่ายจัง iPhone เนี่ย
เดี๋ยวนี้เขามาแตะเตอะแล้วนะเออ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ iPhone พัฒนาไปถึงถึงขั้นที่ว่าเอาเครื่องมามาแตะกัน
อีกหน่อยก็คงจะแตะเข้าไอ้นี่นะ Apple Watch เออ
Apple Watch เออ ไม่แน่ไม่แน่ เพราะว่า
ต่อไปก็ ดึงจากหู
ยังไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าการการทำงานของ Quick Share AirDrop คือใช้บลูทูธ
อ่าอ่า
เออเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อก่อนนี้ Android เนี่ยถามว่าทำได้ไหม
อืม
Android เนี่ยที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วอะเป็นเฉพาะซัมซุงเหมือนกันที่ทำได้
อ่าเออครั้งที่แล้วเนี่ยเฮียแนะนำวิธีการ
อืม
Quick Share บน Samsung ใช่ไหมก็มีน้องๆถามว่า
ใช่
เอ๊ะพี่ผมใช้มือถือค่ายอื่นเนี่ย แต่เผอิญมีฟังก์ชัน Quick Share เนี่ยมันแชร์ด้วยกันได้ไหม
ใช่ คืออย่างนี้
ตกลง
อันนี้เรามาตอบโจทย์ตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเป็นในส่วนของ Android เวอร์ชันเก่า
อ่าฮะ
เอ่อที่ยังไม่ได้อัปเดต เพราะเท่าที่ผมจำไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นเวอร์ชันสิบสาม ขึ้นมา
อืมอืม
อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นคำว่า Nearby Share
อ๋อ
มันเป็น Nearby Share ที่ใช้เอาไว้แชร์สำหรับ
ไม่
Android ด้วยกัน
อืมก็คือเปลี่ยนชื่อ แต่ว่าฟังก์ชันเหมือนกันเหมือนกับ
ใช่
Quick Share
คือเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นในเรื่องของการร่วมมือ เพราะว่าถ้าเป็นพื้นแอปพื้นฐานของ Android
อืม
ไม่ว่าจะเป็นของ Google ของอะไรเงี้ยที่เป็นหัวเครื่อง
อืม
Android เพียวๆอ่ะ
อ่า
อาจจะเป็น Nearby Share
อ๋อ
แต่พอหลังจากที่ Samsung กับ Google เนี่ยเขาพัฒนาร่วมกัน
อืม อืม
ในเรื่องของ เอ ไอ ในเรื่องของอะไรเงี้ยก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลมีการแลกเปลี่ยนเนี่ยเท่าที่ความความนั้นเป็นอย่างนั้นจริง
อืม
ก็เลยมีการเอา Quick Share เนี่ยเข้าไปในตรงนั้น
อ่าก็คือทำเป็นคำว่า Quick Share Standard ไปแล้ว
ถูกต้องเอ
อ่าเมื่อก่อน
อเพราะฉะนั้น
Nearby Share จริงๆ Nearby Share เป็นของ
ใช่
Google
ใช่
และ Samsung มาทำ Quick Share
ใช่
แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้คุยกันละอ่ะ
คุยกันแล้วก็คือ
ใช้ใช้ชื่อง่ายๆเลยดีกว่า
ขอเป็นพื้นฐานเป็น Quick Share เหมือนกัน
อ่า อืมมันก็เข้าใจง่ายด้วย
เพราะฉะนั้น ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชัน Android ไปอัปเดตซะ
เออซื้อใหม่เลยก็ได้นะ
แล้วก็ ก็ได้นะ ถ้าถ้าตัวนั้นถ้าถ้าเงินเออเดี๋ยวนี้ไม่แพงด้วยนี่หว่า
เออ
เออซื้อใหม่เหอะ
อ่ะ ใช่พูดเล่นก็คืออัปเดตให้ได้ก่อนถ้าอัปเดตแล้วมันไม่เจออ่ะก็ถามว่าพี่ชอบชอบชอบมีคนถามพี่ผมอัปเดตแล้วผมไม่เจอถ้าไม่เจอก็ซื้อใหม่อ่ะ
อ่า ใช่ คือถ้าถ้าเวอร์ชันเก้าไม่ไหวนะคะ
อ่าอ่าค่ะโอเค
อืม เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เวลาอัปเดตแล้วอะนะครับตรงที่เคยเป็น Nearby Share พอเราไปแตะปุ๊บมันจะกลายเป็น Quick Share
อืม
อ่า
เดี๋ยววันนี้พี่เอกจะมาแนะนำว่าใช้ยังไงใช่ไหมแล้วก็แชร์แชร์ผ่านข้ามค่ายกันกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการใช้งาน Quick Share นั้นทำยังไงกันไปชมกันเลยครับอ่ะเริ่มเลยดีกว่า
ครับผม ครับอ่าสมมติว่าผมจะแชร์รูปภาพอ่า
อ่าอ่า
ขอเป็นรูปเดิมจากคราวที่แล้วขอขิงอยากอวด สมมติเอาแค่สามรูปเลยแล้วกันนะครับ ผมแชร์สามรูปเลย ปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วตอน
ก่อนจะแชร์ถามนิดนึง นอกจากรูปวิดีโอได้ไหม
วิดีโอได้
แล้วก็นอกจากสองไฟล์วิดีโอรูปนี้ได้อย่างอื่นได้ไหม
อ่าถ้าจะเป็นในเรื่องของไฟล์ พี ดี เอฟ
อืม
ทำได้เหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเคดี
ทำได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปแนะนำในครั้งหน้าดีกว่า
อ่านะครับ
นะครับ อ่า แถบด้านล่างมันจะมีคำว่าแชร์อยู่ เห็นไหมฮะ
อืม
กดที่แชร์
กี่มือดี
นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเห็นคำว่า Quick Share อยู่ในแถบด้านล่างตรงซ้ายมือ
อ่า ครับ
นะครับ กด Quick Share ในทีแรกจะยังหาไม่เจอนะครับ ในทีแรกจะยังหาไม่เจอเป็นเพราะเราจะต้องมาที่ในส่วนของโทรศัพท์ปลายทางที่เราจะส่งนะครับ
อืม อ่า
มาที่เนี่ยเราเลือก Toolbar ลงมานะครับ จากนั้นเรามาคำว่า Quick Share พอ Quick Share เออ
ซึ่ง ซึ่งกดค้างไว้
ใช่ครับ
อ่า
จำเป็นจะต้องเปิดบลูทูธก่อน
อื
อ่า
ม
เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วการทำงานคือใช้บลูทูธ และในส่วนของด้านล่างเห็นไหมฮะ จะมีอุปกรณ์ของคุณรายชื่อติดต่อและทุกคน
อืม
ซึ่งการทำงานของ Quick Share เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดในกรณีที่เคยแชร์ข้อมูลกันแล้ว ในครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเห็นโดยอัตโนมัติ
อืม ก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือน iPhone แหละ
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเคยแชร์แล้วก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิมอ่า
ใช่อ่ะ อันนี้ก็คือทุกคน พอทุกคนเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ กดเสร็จสิ้น จากนั้นมาที่เครื่อง มาที่เครื่องของ Samsung ผม
อืม
ก็จะเห็นคำว่า Redmi
อ่า
กดไปเลย
ปุ๊บ
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวรอที่ Redmi เห็นไหมครับ
อ่ากดยอมรับ
กดยอมรับ
ไม่ใช่ว่าพอเขาส่งมาปุ๊บ กดอะไรนะ ปฏิเสธ <laughs> ทำไมแชร์ไม่ได้ <laughs> อ่ะเสร็จแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า
กดเสร็จแล้วก็กด
จากนั้นเปิดได้เลยดูการดาวน์โหลดเออ
กดดูได้เลยอ๋อ
ซึ่งเวลาที่เปิดไฟล์ภาพนะครับ ดูการดาวน์โหลดเนี้ย ดูที่แอป Photo
อืม
ของ ของตัวเครื่องได้เลย
อืมเอากดดาวน์โหลดเอาทำไมไม่ขึ้น
อืม อืมลองไปดูที่แอป Photo ของเครื่อง
Photo Photo อ่ะคลังภาพ
นี่เห็นไหมฮะ นี่
มาแล้วอ่า
อ่า
มาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือเราได้รูปภาพแล้วเออนี่ครับ
นะ ใช่
ก็แชร์ง่ายมากเนอะ
ใช่ คือข้อดีการที่เราส่งทาง
อืม
Quick Share กับ AirDrop อย่างเงี้ย มันข้อดีคือการสูญเสียไฟล์มันน้อย
อืม อืม
resolution ของภาพมันดีกว่า
อ่า อ่าอ่า
ถ้าเกิดเราส่งทาง ไลน์ได้ไหม ได้ครับ ส่งทางอีเมลได้ไหม ได้ครับ
แต่ว่ามันจะลดประสิทธิภาพภาพด้วยอ่า
ถูกต้องแต่อันเนี้ยก็คือไฟล์ภาพมาเต็ม resolution มาเต็ม ความละเอียดมาเต็ม
แล้วส่งแบบนี้ก็คือประหยัดเน็ตด้วย เพราะว่าอันนี้เขาส่งด้วยตรงนะ ก็คือบลูทูธไม่มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะ
ถูกต้อง
ก็คือการใช้งานแบบไร้สายโดยเชื่อมต่อผ่านบลูทูธโดยตรง
ถูกต้อง ใช่เพราะฉะนั้นส่งได้ทุกยี่ห้อ
นะครับ อ่าวันนี้แล้วนะ
ที่เป็น Android ที่เป็น Android อืม
อ่าเพราะว่าบางคนชอบถามว่าพี่อ่าวันนั้นในคอมเมนต์เขาใช้อ่าไม่ใช่ซัมซุงเขาบอกว่าเขามีมี
อ่า
Quick Share เหมือนกันนะจะส่งได้หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็คือต้องตอบว่าส่งได้นะครับ ก็คือข้ามเครื่องกันก็ส่งได้
ครับ
ข้ามยี่ห้อ ข้ามค่ายก็ส่งได้นะครับขั้นตอนการตั้งค่าง่ายๆแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าหาไม่เจออย่างที่พี่เอกบอกเมื่อกี้ที่สอนแล้ว
อืม
ต้องไปเปิดก่อน
ใช่ครับ
บางคนบอกเฮ้ยทำไมหาไม่เจอ ก็คุณไม่ได้เปิดให้มันเชื่อมต่อทุกอุปกรณ์ถูกไหมอ่า
ใช่ คือคุณสามารถดึง Toolbar ลงมาได้
อ่า
เออ แล้วคุณก็เลื่อนดู
อ่า อืม นะครับ
นะครับแต่ถ้าคุณ หาไม่เจอไปที่การตั้งค่า
อ่า
แล้วก็ตรงคำว่าแว่นขยาย พิมพ์คำว่า Quick Share
อืมนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนทั้งหมดในการแชร์ข้อมูลนะครับง่ายๆผ่าน
อืม ใช่
Quick Share บน Android นะครับใครที่มีมือถือ
ครับ
Android ก็อย่าลืมนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
ใช่ ของดีชาวดอย
อืม และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้แต่ก่อนจะจากกันไปครับพี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับเข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึงสิบเท่านะครับเราจึงจะต้องเป็นต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลยเพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับต่อมาก็คือความสะดวกครับสะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็กพกพาง่ายมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับวิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับแล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะให้ฉีดบนผ้าและนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับเช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับหรืออย่างเช่นในการก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับอย่างนี้เราก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับสะดวกกันในการใช้งานครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาด้วยนะครับและสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับปลอดภัยยังไงเพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับอันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดใช่ไหมครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับและไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับบางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึงสี่กลิ่นด้วยกันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นตัวดอกไม้นะครับกลิ่นซากุระและก็กลิ่น cool water นะครับเราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับพี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับพี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ catch five นะครับแล้วก็ catch five Shop ใน Shopee นะครับสามารถไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้ครับก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับจะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับอยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะครับและกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch five ครับ